ที่พี่ต้ามากับเราก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปเล่นกับน้องช้างกับขี่มาอาบน้ำ
ครับ ครับ แล้วก็มี แวะไปหาน้องๆน้องๆที่ศูนย์เด็กเล็ก
แต่ happy ถือว่า happy ศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กเล็ก
ครับโอ้ย happy
สมัครโมโนแม็กซ์ดูหนังและซีรีส์มันๆ แบบเต็ม max ดูได้ไม่อั้นทุกที่ทุกเวลา กดสมัครเลย
อันนี้ดีมากนะ คือความจริงแล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็ดีอะทุกๆที่ที่เราไปแล้วเราสามารถที่จะไปช่วยเหลือนะครับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นใครอย่างน้อยได้ช่วยสักหนึ่งที่หนึ่งชุมชนน่ะก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าได้มาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ทำอะไรเพื่อเป็นการช่วยเหลือคนอื่นตอบแทนคืนสู่สังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะเงินที่ได้นำมาช่วยเหลือ คนในพื้นที่เนี่ยก็เป็นเงินที่มาจากสมาคม ประชาคมคนตาบอดในประเทศไทยเนี่ยก็รู้สึกว่า มันยิ่งมีความหมายขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึง กลุ่มคนที่เขาอาจจะพิการทางสายตานะครับอันเนี้ยก็อยากจะแบบ เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาบอกทุกคนเหมือนกันการที่เราได้มาออกมาเที่ยวกันตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเงี้ยออกมาสู่โลกกว้างได้มาเห็นสิ่งสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เราได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยแต่ มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้สามารถที่จะเห็นภาพต่างๆความสวยงามธรรมชาติเหล่านี้ได้เหมือนเรานะครับผมเพราะนั้นแล้ววันนี้ผมก็อยากมาเชิญชวนทุกๆคนด้วยนะครับให้มาร่วมกันบริจาคนะครับเงินนะครับเพื่อเงินตรงนี้นะจะนำไปซื้อไม้เท้าขาวนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลยสำหรับผู้ที่พิการทางสายตานะครับ ที่เขาจะสามารถช่วยการดำเนินชีวิตของตัวเองครับให้เขาสามารถมีอิสระออกไปสู่โลกกว้างได้นะครับก็เชิญชวนมาทำบุญด้วยกันครับผม
สมัครโมโนแม็กซ์ดูหนังและซีรีส์มันๆ แบบเต็ม max ดูได้ไม่อั้นทุกที่ทุกเวลา กดสมัครเลย